สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ วันนี้เราจะเดินทางครับ เราจะไปกรุงเทพนะฮะ วันนี้จะไปทำอะไรที่กรุงเทพเหรอ ก็จะไปร่วมกิจกรรม Idol Exchange นะฮะ ที่บางบุญคลอง คือบอกได้เลยว่าการไปงานไอดอลแบบรวดเร็วจบแบบไม่ต้องค้างคืนเนี่ย เราแบบว่าเดินเราอยู่ทางไกลใช่ไหมเราไม่ได้อยู่กรุงเทพใช่ไหมเราก็เดินทางจากศรีสะเกษไปกรุงเทพเนี่ย เราก็นอนค้างที่ บนรถไฟเลย เสร็จแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมตอนเช้า ตอนเย็นก็ กลับมา แล้วออกเดินทางค่ำใช่ไหมมาถึงนี่ก็ เช้าอีกวันหนึ่งคือวันจันทร์เลยพอดีวันเทพของเราก็ตรงกับวันเสาร์ด้วยนะ ก็ จะมาดูกันว่าในหนึ่งวันเนี่ย งานไอดอล จะเป็นยังไง และจะสนุกสนานแค่ไหน เดี๋ยวไปชมในคลิปนี้กันเลยนะครับไป ตื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห รู้เปล่าว่าเราตื่นหลังกับเพื่อนเลยนะเนี่ย <laughs> หลับ ยาวมาก ตอนนี้รถผ่านยมราชแล้ว อีกประมาณ5 นาทีก็จะถึงกรุงเทพแล้วครับ บอกเลยว่าวันนี้เต็มที่แน่นอน แล้วเราติดตามกันนะครับ ก็ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ช้านิดเดียวครับ แต่หน้าตาดูเพลียๆหน่อย ตอนนี้ หน้าตาจะดูเพลียๆหน่อย เพิ่งตื่นด้วย ตื่นรถจะเข้ากรุงเทพพอดี แล้วรถไม่รอสัญญาณด้วยวันนี้สุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะไป เรื่อยๆนะ แต่ว่าตอนนี้งานเราไปประมาณ9 โมงอะ ตอนนี้ยังไม่7 โมงเลยเพิ่ง6:50ตอนนี้6:50 ก็เรื่อยๆครับอาจจะต้องดูรถไฟที่นี่ยาวๆกันไปเลยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่งานกันแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่งานนะ ตอนนี้เราเขาเรียกว่ามาถึงงานเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลา 10:40 นะฮะ ตอนนี้ก็รอซื้อบัตรนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาขายบัตรนะครับ วันนี้บอกได้เลยว่างานเต็มที่แน่นอนมีหลายวงเลยจริงๆจะมาวันเสาร์แหละ แต่วันเสาร์ AF มาไม่ได้มาเพราะว่าเราติดภารกิจอะไรเราก็ไม่ได้ชอบอะไรมากหรอก AF อ่ะไม่รู้จักใครเลยขอโทษที คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าตอนนี้ก็เปิดขายบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการกิจกรรมนะฮะงานกิจกรรม Idol Exchange นะฮะตอนนี้เปิดขายบัตรเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มีแฟนคลับเหล่าโอตะนะครับก็มารอต่อแถวรอซื้อบัตรเข้างานนะครับราคา200 บาทซึ่งจะได้รับบัตรโหวตด้วยนะครับ บัตรโหวตนะฮะ1โหวตนะครับโหวตให้กับ Queen Idol แล้วก็ ไอดอลอะไรนี่แหละ Master ประมาณนั้นอะจำไม่ได้ละขอโทษทีก็นี่1บัตรนะครับอีก1บัตรพร้อมกับบัตรเข้างานนะครับจะได้สายคล้องคอแบบนี้ นี่ครับสายคล้องคอของสายคล้องข้อมือพูดผิด <laughs> สายข้อมือของงานนะเป็นแบบนี้นะฮะ ของวันที่6กันยายนนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปเจอกันที่ในงานเลยแล้วกันนะทุกคน คุณผู้ชมครับตอนนี้งานของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเราเข้ามาข้างในในลานแล้วนะครับตอนนี้ โอ้วงแรกมาแล้วนะครับตอนนี้ แฟรี่
หา
จำเราได้ไหม
จำได้เคยมา
ดู stream ทุกวัน อังคาร สามทุ่ม 5 นาที ถ้าร้องเพลงเดี๋ยวเติมเลือดให้
เดี๋ยวแบบว่า เดี๋ยวแบบพอเล่นเกมจบแล้วร้องเพลงแบบสองสามเพลงอะไรอย่างเงี้ยไง เป็นแบบส่งท้าย
<laughs>
บอกแล้วว่าถ้าไม่มีคืนเงิน
ได้ มีผลงานอย่างไรช่วงนี้มี
ตอนนี้เรามีซิงเกิล3ซิงเกิลค่ะ เป็นซิงเกิลแรกเป็นใจลอย ซิงเกิล2เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็ซิงเกิล3เป็น If เพลงค่ะ
โอ
เพิ่งปล่อยไป้ได้ไม่นาน
ดูได้ที่ไหนครับ
ดูได้ที่ YouTube นี่เราเพลงเราดูได้ที่ไหนบ้างนะ เพลงเราดูได้ที่ไหนบ้างนะของ แก่เลย เพลงเหรอคะสามารถฟังได้ที่ YouTube ช่อง Happy Tail Official มี MV แล้วนะ ไปดูได้มี 3 อัน แล้วก็ JOOX Spotify Apple Music ก็สามารถฟังได้เหมือนกัน
โอ้แต่ผมชอบเพลงท่าเวอร์ชันล่าสุดคุณไปทำที่บ้านเลยเนี่ยชอบมาก
อ๋อ Stay Home ค่ะ
ไม่ใช่เพลงท่าถูกแล้ว
เปล่าไม่ใช่ก็เบอร์ Stay Home ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวแต่ละคนนะฮะตอนนี้
ได้พอดีเยอะมากเลยเสียงอ่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มีตัวนี้สมุดอันนี้ซื้อ2อันได้ถ่ายรูปเชกิด้วยนะ
เหรอ
ใช่ เอาเปล่า เอาไหมคะ
ไม่เป็นไรดูกันคือ ตัวเนี้ยโปสเตอร์ผมได้เอาไปติดที่บ้านแล้ว
เก่งมาก
หน้าห้องทำงานหน้าบนโต๊ะคอมเลยที่ไอ้ที่เป็นผนังอะ ติดผนังเรียบร้อยหน้าห้องนอนเลย สินค้าที่ก็มีนะมีหน้ากากเหมือนเดิมเหมือนครั้งที่แล้วแต่วันนี้มีของใหม่
ใช่ วันนี้มีสมุดมาใหม่
สมุด
เอาไว้ทำงานเนี่ยเอาไว้ทำงาน
<laughs>
อย่าลืมดูโชว์ด้วยนะตอนบ่ายสอง
เวลากี่โมงครับ
บ่าย 2:45
2:45นะ
ใช่
โอเค
โอเคนะ
ก็ มีโชว์พิเศษไหม
มีโชว์พิเศษเล่นกีตาร์ให้เพื่อนเล่นกีตาร์
โอ้ดีเลยก็เลยรอติดตามครับผม
ค่ะค่ะ
ฝากเอาไว้นะนี่คือคุณมอมิวนะเดี๋ยวไปชมโบ๊ทต่อไปกันต่อเลยนะฮะเอ้ยโบ๊ทถึงกี่โมง
มิวซีดา ฮะ โบถึงบ่ายสอง
บ่าย 2นะ วงนี้มีเพลงหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ ซิงเกิลแรกเพลงเพลงนะคะ แล้วก็เพลง If See You Again ค่ะ
หาฟังได้ที่ไหนอ่ะ
YouTube ค่ะ YouTube Direct Channel นะคะ
โอ้ วันนี้มีอะไรแนะนำบ้างครับ
วันนี้มี
อุ้ย
photo set นะคะ แมสค่ะ เข็มกลัดค่ะ มีอาร์มด้วยค่ะ แล้วก็มีชาเมหรือว่าเชกิค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าซื้อเชกิพร้อมเข็มกลัดเนี่ย300 บาทค่ะ จาก 400 บาท
ชาเมะคือการถ่ายอะไรครับ
ถ่ายรวมค่ะ
คือถ่ายกับโทรศัพท์ของ แฟนคลับค่ะ
เซกิก็ตัวละลอยอันนี้ผมรู้อยู่ ชาเมะอย่างเดียวเท่าไหร่ครับ
ใช่ไหมอย่างเดียวมันจะ 200
200
ถ้าเซกิก็250
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าซื้อพร้อมเข็มกลัดจะเหลือ300 บาทค่ะ
300 บาท
อ๋อ
มีโปรโมชั่นค่ะวันนี้
โอเคตามนั้นแหละมีงานนี้งานเดียวแหละที่มีโปรโมชั่นแบบนี้
ครั้งต่อไปก็จะเป็นอาจจะเป็นโปรโมชั่นอื่นค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นงานเดียว
อันนี้
มันมีงานนี้งานเดียวแต่ไม่รู้งานหน้างานเดียวกันแหละจะมีนี่อีกทีเนาะ
ใช่
รอดูอีกที ฝากไว้ตรงนี้
กำลังใจด้วยนะคะ
<laughs> ครับ
มีเพลงโชว์พิเศษด้วย แต่ยังไม่บอกต้องไปดูค่ะ
รอดูในงานโอเคครับผม
โอเคค่ะ
ผมจะแยกทีนี้จะอ่านพอดีถ้าอ่านการแสดงได้จะต้องแยกช่องเพราะว่าแยกคลิปไว้ว่า เราจะตอนนี้เราเน้นลงเราทำ vlog กันนี่แหละตอนนี้
โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณ
นะคะ
ตอนนี้อยู่ในบูธของคุณของวงแบ็กโดนะฮะเดี๋ยวเชื่อ
ค่ะแบ็คดอล
แบ็กดอนะฮะผมเกิดพูดผิด ซึ่งผมว่าแบ็กดอเป็นของนี่จะเป็นของแรงนะเพราะว่า มันไม่มีรู้สึกว่าถ้าที่ผมดูไม่มีเพลงแบ็กดอในสตรีมมิ่งต้องมาดูในโชว์อย่างเดียว
ใช่ มันเขาเรียกว่า exclusive เป็นความ special อย่างหนึ่งนะคะ
แบบนี้นี่เองคือถึงว่าทำไมผมไปค้นหา ในสตรีมมิ่งและต่างของเพลงแบ็กโดแทบไม่มีคือ เหมือนของมันแรงไงที่ผมเรียกเล่นๆอ่ะของมันแรง
อุ้ยอย่าเรียกว่าของแรงต้องเรียกว่าของมัน rare ของ
ของแรง
ใช่ของมัน rare
<laughs> สงสัยปากมันน่าจะเพี้ยน <laughs> ของแรนะ
ไม่เป็นไร ของ rare item ก็
ที่นี่มีอะไรบ้างครับสินค้าของเรา
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแนะนำให้นะคะ
มีเป็นเชกิค่ะ แล้วก็มี two shot นะ ถ้าเกิดว่าเชกิจะได้สุ่มด้วย อย่างแรกก็คือสุ่มเป็นเหมือนเกมงูก่อน เกมงูก็จะได้มีแบบถ้าได้หน้า member คนไหนเนี้ย ก็จะได้รูปสุ่มตามนี้เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าตกช่องสุ่มสายอะไรเอ่ยเงี้ย ก็สุ่มอีกรอบเพื่อที่จะสุ่มพูดคุยได้ลายเซ็นหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้ แบบนี้นี่เอง แบบนี้นี่เองถึงบอกของแรไปอย่างนี้หาฟังเพลงที่ไหนไม่ได้นอกจากต้องมาดูโชว์ ของแบ็กโดวันนี้คุณมีโชว์ไหมครับ
วันนี้มีค่ะ
เวลา
5:30 ถึง 5:15
5:30นะโอ้ ก็ฝากไว้ตรงนี้แนะนำบูธกันไปนะครับหวังว่าครั้งหน้าก็แฟนๆก็มาเยอะอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวรับลูกค้ากันหน่อยเดี๋ยวเรารับลูกค้าหน่อย <laughs> เดี๋ยว
สวัสดีจ้า
ยังไม่มี
ขอบคุณ
<laughs> ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับแบ็กโดมีกี่คน
ทั้งวงตอนนี้มี12 คน
ฮะ12
ใช่แล้วค่ะ
โอ้จะทำไมมาแค่เนี้ย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลย มีน้องมีธุระไม่ว่างด้วย แล้วก็มีน้องประสบอุบัติเหตุด้วยเลยไม่สามารถมาได
อ๋อ โอ้โหเป็นห่วงสิถ้ารวมเหตุเราต้องเป็นห่วงสิคนในวง
้ ใช่ ฝากกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
<laughs> ตอนน้องก็สู้ๆก็ขอให้หายไวๆเด้อ
ค่ะ
คนต่างจังหวัดยังไม่รู้จักใครเลย <laughs> ฝากไว้ตรงนี้นะนี่คือแบ็กดอนะฮะซึ่งเป็นแบ็กดอนะก็คือของ rare นะฮะหาฟังเพลงที่ไหนไม่ได้นอกจากคุณต้องมาดูโชว์นะฮะแบ็กดอนะฮะ
พี่เอ็กซ์น่าจะขอจากคามิตะหรือเปล่า
แฟนๆก็มารอ
ใช่ไหม
นะรอร่วมกิจกรรมนะครับ สำหรับในบูธของ First Kiss นะครับก็จะมีขายบัตรเซกินะครับ แล้วก็มี photo set นะฮะบอกได้เลยว่าแฟนคลับวันนี้ตั้งตารอเขาเรียกว่าร่วมกิจกรรมกับ First Kiss อีกเช่นเคยนะครับหน้าตาเก่าหน้าตาใหม่ก็มาบ้างนะฮะ ขอโทษที่ไม่ได้เตรียมบทนะบอกไว้ก่อน แสดงว่าแต่ละคนร้อนกันทุกคนจริงๆเปิดพัดลมใส่หูใส่หน้าทันทีเลยนะฮะ สงสัยวันนี้อากาศร้อนมากเอาพัดลมทอใส่หัวทันทีเลยครับ ร้อนมากนะฮะ คุณมีอะไรบ้างครับตอนนี้ในคุณวงคุณมีเพลงหรือยังครับ
ของเพลง
เพลงได้ยินว่าในโชว์น่ะคุณกำลังทำ MV ด้วยนี่
ค่ะกำลังทำ MV เลยค่ะรอติดตาม
ใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้วค่ะ
เสียงอาจจะเบาหน่อยต้องขออภัย เขาบอกว่าใกล้แล้วโอ้โห รอดูเลย แอดมินก็เคยเป็นส่วนหนึ่งใน MV First Kiss ครั้งแรกแล้วล่ะ
ใช่ Wake Up ไหมคะ
ฮะ
ใช่ Wake Up ไหมคะ MV แรกที่ว่า
นั่นแหละ ชอบทุกคน เป็นไงคุณโดนตก <laughs> เหนื่อยไหมเห็นร้อนกันโอ้โห ทุกคนจริงๆนะฮะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับนี่ไหมฮะตอนนี้
บอกอะไรดีคะอยากให้บอกอะไร
<laughs> นึกภาพไม่ออกแล้วตรงเนี้ย
ใช่นึกภาพไม่ออก
รอ MV ตัวเต็มอีกไม่กี่
ตามด้วยในช่อง YouTube Star Music
โอ้เดี๋ยวทำ vlog ตอนนี้ทำ vlog ได้ทำ vlog นี่คือ First Kiss นะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนล็อกกันทั้งวงนะฮะทดลมถอเลยนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับสำหรับแฟนคลับก็จะเตรียมถ่ายเซกินะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เหนื่อยมากแล้วนะฮะ ก็เลย มาพักที่ข้างในหน้าจุดขายบัตรเนาะหลังจุดขายบัตร คนก็คึกคักนะครับคึกคักคึกคักกันเลยทีเดียวนะสำหรับงานนี้นะฮะตอนนี้ หลายวงก็มา คอยรอแฟนคลับเหล่าโอตะมาร่วมกิจกรรมกันครับคั่งนะครับตอนนี้ สุนีนั่งพักเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งก็ต้องไปดูโชว์กันต่อแล้วนะฮะมีโชว์อีก ตอนนี้เราอยู่ในบูธของชิไมดอนมีเด็กๆอยู่กันเต็มเลยแต่นั่นเป็นพี่ใหญ่ อ้าวเท่าไหร่ครับคุณอายุเท่าไหร่ครับ อ้าวเพื่อนผมฮะผมก็21ครับ21ผมเป็นเพื่อนคุณ เดี๋ยวไปจัดรายการนั้นดีไหมรู้หน้าไม่รู้วัยกัน ผมว่า18
ไม่ถึง
ไม่ก็เกือบถูกนะเกือบ
เกือบ
16ถูกต้อง
เราต้องซื้อเช็คอีกหนึ่งใบ
<laughs> ไม่เอา
แล้วหนูว่า อะไรหนูอ่ะ
13
เอ้ยพอดีเป๊ะเลย
เดาไป
หนูอ่ะ
15
ไม่ใครเดาหนูถูกเลย
ฮะหนู11ค่ะ คุณผู้ชมครับ คือตอนนี้พอถ่ายรูปเสร็จกิจกรรมครั้งนี้ ใครได้ทูสัตหรือเซกิอย่าละใบมาลุ้นกันว่าในแผ่นป้ายนี้จะมีอะไร เราเลือกในตามดวง เอาใบนี้ละกัน มันจะมีหลายอย่าง
ได้เป็นโทรศัพท์
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ใหญ่ด้วยนะเนี่ย
ซื้อได้หนึ่งแถมหนึ่งเลย อะไรเนี่ย
เหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้โหหนึ่งแถมหนึ่งจริงๆ ดวงมาวันนี้ดวงมานะฮะ ทีนี้ สมัยตั้งแต่ยังไม่เข้าไอดอลเนาะขอหนูร้องเพลงพี่ขอหนูร้องเพลงบ่อยมาก สรุปหนูฝึกมาเยอะหรือยังเรื่องร้องเพลง
ก็ฝึกบ้างนะแต่ก็ ไม่ได้ไปเรียนอะไรเงี้ยก็ฝึกเอง
แล้วทำไมอยู่ดีมาอยู่ไอดอลได้อะ
เพราะว่าหนูเห็นเขาวงนี้เปิดรับสมัครหนูก็เลย
ลอง สุดท้ายทำไมติดเข้าเฉยอะ
เฉยก็เลยเอาเลย
โอ้โห
ดีใจ
เอายังไงของฟรีเดี๋ยวรอคิวก่อน เอาได้อีกแล้ว ทำไมไม่สับอ่ะ เดี๋ยวคุณโกงเปล่าคุณสับไหมใช่ไหมคุณสับแล้วใช่ไหม สับไพ่ <laughs> ตอนไปต้องสับไพ่นะ ยกเว้นมันจะมีอันหนึ่งบอกว่าไม่ได้อะไรเลยไง อ้าวเดี๋ยว ตอนนี้ก็ของแถมก็มีเหมือนกัน มาเอาผมนะ ของแถมมันมีในเฉพาะงานนี้นะ มีแผ่นป้ายไม่รู้งานน่าจะมีหรือเปล่า ที่จะถ่ายคลิป
สล็อต
อ๋อส่วนรถแล้วก็มีอะไรอีก
สล็อต photo ทิป
มี photo trip ด้วย โอ้
มี two shot ฟรีหนึ่งครั้ง
ที่ผมได้ไป
สุดยอด
แล้วก็อะไรต่อ
น้องขนม
น้องป้อนขนมด้วย แล้ว
อันนี้
อันนี้ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็อะไรอีก มีอะไรอีก มันมี7อย่าง
แข่งจ้องตา
โอ้โห
คะแนนความรัก
คะแนนความรักที่ผมยังงงอยู่เลยนะครบ
สะสมไว้มาใช้ได้ค่ะมาแลกถ้าเกิดว่าครบหนึ่งเหมือนแรกสวัสดีค่ะ พวกเราชิไมดอนค่ะ
อ้าว
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชิไมดอน Official แล้วก็ IG ชิไมดอน Official นะคะ พวกเรามีเพลงซิงเกิลแรกกันแล้วนะคะทุกคนชื่อว่าที่ตรงนี้หรือ Safe Zone นะคะ
ได้MV ออกหรือยังครับ
ใกล้แล้วค่ะ อีกนิดนึง รออีกหน่อย
รออีกหน่อยนะ
เดียวนิดเดียว ติดตามได้นะคะ ไปฟังได้นะคะที่ YouTube ชิไมดอน Official ค่ะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊ง
แล้ว Facebook ล่ะไม่บอกหรอครับ
บอกแล้ว
อ้าว ไอ้เราก็ฟังไม่ทัน ยังไงก็ฝากไว้
มาเช็คกินกันนะ
รอ2 เดือนน่ะเพราะว่า เดือนหน้าไม่ได้มาเดือนหน้าเก็บตังค์แซทีเชิ้ตก็เหมือนกันโอ่งไม่ได้มาหรอก
โอเคค่ะสำหรับใครที่มาอย่าลืมมาหาพวกเรานะคะ
เก็บตังค์
บ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะคะ
<laughs> เห็นคุณเอากล้องใหญ่มาคุณมาทำข่าวเหรอครับ
เปล่าครับ
ทำไมครับ
ผมหลงมาครับ
หลง
หลงรักใครบางคนแถวเนี้ย
โอ้ย
กูไม่ได้พูดชื่อกูไม่ได้พูดชื่อ
อย่าเพิ่งบอกใครให้มันเจอเจ้าตัวมันถึงจะรู้
อ๋อเสียใจไม่ได้ทาน
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกไม่เอาเดี๋ยวแตก
อะไรนะฉันชอบเธออะเธออะชอบฉันไหมอะเช่านี้มาอะเก๋าจริง
เดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตก
ไม่ ของฟรีไม่มีบนโลกแต่แบบให้ฟรีได้ตลอด
โอ้โห
เอ๊ะปะถ่ายมันสิถ่ายฉันต้องโอ้ย อ๋อ
มุกอาจจะไม่โคตรเจ๋งแต่
อยู่ช่องสังงามใช่ไหมครับคุณอยู่ช่องสังงามใช่ป่ะครับ
อย่ามัวแต่เขินอายอายแล้วมือ
สเวตไอซีเค12
อ๋อแล้วโดนเธอต่อยดับขาเวที
อันนี้ผมชอบมากสเวต
สเวต
TKO ลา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 
อันนี้
โอ้ยนั่นมันเจนนุ่นโมแล้ว
ไอ เจ็ดเอ้ยถูกแล้ว
ตอนนี้ดูแค่ที่อยาก
อ๋อเตรียมตัวถ่ายกันดีกว่า
คุณได้เซกิหรืออะไรครับ
ผู้สอดฟรีครับ
ต้องไปดูแลแค่สัก
จากกิจกรรมครับผม
อ้าวได้ฟรีกับกิจกรรมด้วย
เล่นเกมเนี่ยครับเล่นมันมี Sister Choice อ่ะมันจะได้หกรางวัลจะได้ของ
มันจะมี
อ้าวได้เซกิแล้วเหรอ
สกิเรียบร้อยครับ
แต่ได้ของแถม
ไม่คือเขาซื้อ10 ใบ
อู้
วนไปเถอะ
อู้
ก็วนไปเถอะ
ไอโอ้โห
เช่านี้มา
ตอนนี้อยู่หัวลำโพงนะครับตอนนี้ทุ่ม 20 นาทีแล้วนะครับก็ มาถึงหัวลำโพงแล้วพอดีงานเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าเราตัดมานี่เลย เพราะว่าโทรศัพท์แบตจะหมด ก็เลยประหยัดแบตสุดท้ายก็เลย ต้องมาลัดคิวต่อเลยตอนนี้ผมก็อยู่หัวลำโพงนะครับรอเวลาที่จะกลับศรีสะเกษนะครับกับรถด่วนรอบ สามทุ่มครึ่ง นะครับด่วน67นะครับ อุบลราชธานีนะ ตอนนี้ก็ต้องเดี๋ยวมาหาอะไรกินกันก่อนแถวๆนี้ก็เดี๋ยวจะกลับหัวลำโพงเนาะอาบน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันที่หัวลำโพงเดี๋ยวจะได้ปิดคลิปกันแล้วล่ะนี่แหละหนึ่งวันของ งานไอดอล วันเดียวไม่ต้องพักค้างที่กรุงเทพแล้วมานอนบนรถไฟเลย แบบไม่ต้องค้างไม่ต้องมาเสียตังค์ค้างคืนที่กรุงเทพอีก นี่แหละครับคือความสบายของผมนะฮะ บรรยากาศยามค่ำคืนอาหารก็นะฮะอร่อยนะหัวลำโพง มีให้เลือกหลากหลายกันเลยทีเดียวนะ ผู้ค้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็ในประเทศก็มากินกันเรื่อยๆนะฮะช่วงค่ำคืนอย่างนี้นะครับ นอกจากว่าวันนี้ผมก็จะกลับแล้วนี่มีคนมารอส่ง2 คน มารอส่ง2 คน อันนี้เขามาคนละงานเรา
โอเคเดินทางปลอดภัย
ลูก
เออทำงานขยันทำงานนะเว้ยอย่าไปโวยวายใส่เจ้านายล่ะ
มึงเนี่ยไม่ได้เรื่อง สู้น้องเมนเขาไม่ได้ วันทำ21มีคนมาถ่ายรูปที่
ติดเรียนเข้าใจไหม
โอเคนะเว้นนะ
เข้าใจไหมคะโยสุริยาทศวีติดเรียนค่ะ
โอเคโชคดี เขาลงไปแล้วเขาลงไปแล้ว
ทราบขณะนี้เราเพียงนาทีจะได้เวลาขบวนรถด่วนขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่ 9 ออกจากสถานีกรุงเทพครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้รถออกต้นทางมาแล้วนะฮะ ซึ่งขอบคุณทุกท่านนะฮะสำหรับบูธนะฮะ แล้วก็ขอบคุณผู้เกี่ยวข้องนะฮะในกิจกรรมครั้งนี้ที่ให้ผมได้มาร่วมสนุกนะครับ ซื้อบัตรเข้ามาร่วมสนุกในงาน Idol Exchange นะฮะ ซึ่งบอกได้ว่าวันนี้คืนนี้คือบอกได้ว่าเต็มที่มากกับงาน ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกวง นะฮะในที่ผมถ่ายคลิปวันนี้นะฮะที่ได้มาร่วมสนุกนะฮะพี่ได้มาร่วมสนุก มาถ่ายคลิปนะฮะมาโปรโมทให้กันนะฮะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ก็แล้วกันหวังว่าครั้งหน้าก็จะมาอีกนะ แต่ของพี่จะมาอีกทีก็พฤศจิกาเลยละกัน ส่วนสำหรับคลิปอันนี้ก็มันก็ครั้งเดียวแหละเพราะว่าเราจะมาดูกันว่าใน1วันเนี่ย มางานไอดอลคุ้มหรือเปล่า กับว่าไม่ต้องค้างกรุงเทพแบบนี้น่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามพี่ด้วยละกัน ไว้อ้อมอกอ้อมใจ ฝากไว้ตรงนี้นะทุกคน วันนี้ลาไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษ ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่67ปลายทางสถานีอุบลราชธานี เมื่อกำหนดเวลา6:44 นตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของสามารถท่านขึ้นการโดยสารได้ในชานชาลาที่1นะครับ โปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาทำหน้าที่ของขบวนรถด่วนขบวนที่67ออกจากสถานีศรีสะเกษแล้วนะครับ ขบวนรถนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกันทรารมย์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีเป็นสถานีต่อไป สถานีศรีสะเกษในนามการรถไฟประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอเสนอยิ่งว่าท่านจะเป็นผู้โดยสารปลายทางโดยส 5 ตั้งแต่นี้ต้นต่อไปขอบคุณครับ